สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับช่อง ชาแนล นักล่าสามตัวตรงนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ อี พี ที่ แปดสิบสอง นะครับ นะฮะ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ วิธีถอนเงินนะฮะ วิธีใช้งานแอปหวยออนไลน์นะครับ นะฮะ เป็นเว็บที่ใหญ่นะครับ มั่นคง จ่ายจริง จ่ายหนักครับผม ถูกล้าน จ่ายล้าน ถูกแสน จ่ายแสนครับ ไม่มีโมเมครับผม นะฮะ หวยไทยก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะฮะ เมื่อวานนะครับ ของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบ นะครับ สามตัวบนออก ศูนย์แปดสาม นะครับ สองตัวล่างออก ห้าเจ็ด นะฮะ นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีหวยหุ้นนะครับ หุ้นเช้า หุ้นดึกนะครับ หุ้นเช้า หุ้นรอบบ่าย หุ้นรอบดึกนะครับ ก็จะมีให้ทายผลกันนะครับ ตอนเย็นก็จะมีหวยฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ หวยลาวนะครับ วันนี้ก็จะมีหวยลาวด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมทายผลได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับ เราจะไปเช็คยอดแจ็คพอตนะครับ ของผู้โชคดีกันนะครับ โอ้ งวดล่าสุดนะครับ ที่ออก ศูนย์แปดสาม นะครับ งวดเมื่อวานเนาะ เงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ เฉลี่ยกันแล้วนะครับ มีแค่ เก้า ท่านเองเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยคนละแสนเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ได้นะครับ มีแค่ เก้า คนนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นะครับ ท่านเพื่อนมีเพชรอยู่นะครับ สามารถมาลุ้นแจ็คพอตได้นะครับ ก็ เก้า คนนี้ก็ได้เงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อิจฉามากเลยนะครับ ได้เงินแสนกันนะฮะ แจ็คพอต หนึ่งล้านบาทก็ยังมีให้ทายผลอยู่นะครับ ทุก ทุก ทุกงวดนะครับ ของที่หวยไทยออกนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าครับ วันที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่วมทายผลกันนะครับ ขอเป็นเราบ้างนะครับ ที่ถูกแจ็คพอตเนาะ งวดหน้าแล้วกัน โอ้อิจฉาคนที่ถูกมากเลยนะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ไปถอนเงินนะครับ นะครับ แจ้งถอนที่ สี่พัน บาทนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงนาทีหนึ่งนะครับ เงินเข้าแล้วนะครับ นะฮะ
ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก
ถอนเงินนะครับ นะฮะ
คงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า
นะครับ ก็ แล้วก็แจ้งถอนนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเงินก็เข้าบัญชีเรานะครับ นะครับ ก็รอเงินเข้านะครับ ฝากเงินก็ ฝากได้ทุกธนาคารนะครับ อันนี้คือบัญชีปลายทางที่เราจะโอนมาให้เขานะครับ เรามีบัญชีกรุงศรีเราก็สามารถเลือกโอนได้นะครับ ฝากเข้าไปเล่นขั้นต่ำแค่ยี่สิบบาทนะครับ นะครับ ก็เป็นเว็บที่มาแรงครับ เว็บใหญ่ครับ การันตีนะครับ จ่ายชัวร์จ่ายจริงนะครับ กำลังกำลังทำรายการโอนให้เราอยู่เนาะเราเอาสี่พันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เว็บสีแดงนี่ครับ Lotto VIP ไม่ถึง ไม่ถึงนาทีเดียวนะครับถอนไวมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ อีกเว็บหนึ่งนะครับ เป็นเว็บ รวยนะครับ สีดำนะครับ อ่า วันนี้ก็จะไปดู รายละเอียดกันนะฮะ อ๋อ รายละเอียดก็จะมีหุ้นเช้าหุ้นบ่ายหุ้นดึกนะครับ วันนี้ก็จะมีหวยลาวนะครับ หวยฮานอยพิเศษฮานอยปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูยอดโบนัสกันนะครับ ว่ามีกี่ท่าน อันนี้มีหกท่านเองนะครับ ต่างกันแค่สามคนเนาะ โอ้โหนะฮะ เฉลี่ยกันแล้วนะครับหกคนนะครับ เลขสองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับลอตเตอรี่เนี่ยครับ ของเว็บเนี่ยครับ แบ่งกันคนละแสนหกนะครับ โอ้โห ไม่มีคนถูกเลยมีแค่หกคนเองนะฮะ งวดหน้าสงสัยอาจจะเหลือน้อยกว่านี้นะครับ คนอาจจะถูกน้อยกว่านี้ก็ได้นะฮะ ท่านเพื่อนมีเลขดีเลขเด็ดก็สามารถมาแทงแจ็คพอตได้นะครับนะรายละเอียดแจ็คพอตทำยังไงนะครับ นะครับ เรามาอ่านที่ข้อสี่นะครับ ทุกๆยอดแทงห้าสิบบาท เราจะได้หนึ่งเพชรนะครับ เอาเพชรมาลุ้นแจ็คพอตนะครับนะฮะ แล้วเราแทงเจ็ดสิบบาท เราก็จะได้หนึ่งเพชรนะครับ แต่ถ้าเราแทงร้อยสี่สิบบาทนะครับ เราจะได้สองเพชรทันทีนะครับ สะสมเป็นเพชรนะครับมาลุ้นแจ็คพอตนะครับ ครับ เงินรางวัลที่สะสมเพิ่มขึ้นในแต่ละงวดคือห้าแสนบาทนะครับ นะฮะ ก็ แจ็คพอตก็จะมีให้บอกเรื่อยๆนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถอ่านรายละเอียดได้นะครับ งวดหน้าขอเป็นเราแล้วกัน <laughs> นะฮะหกท่านนะครับ ยินดีคนที่ถูกด้วยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถอนเงินกันนะครับ วันนี้นะฮะ อี พี ที่ แปดสิบสอง นะครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ นะฮะ นะฮะ รวยรวยรวยนะครับ โอเคนะครับ เราแจ้งถอนเลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับ เป็นเว็บใหญ่นะครับ มั่นคงการันตีจ่ายชัวร์จ่ายจริงนะครับ
เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอ
อ่า วันนี้วันนี้ผมจะมาเล่นหวยลาวนะครับ ออกผลทุ่มออกผลสองทุ่มนะครับ ก็มา ร่วมทายผลกันได้เนาะ นะครับ วิธีสมัครเล่นหวยไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ นะฮะกรอกให้ให้ครบนะครับนะฮะ สมมุตินะครับ อันนี้กรอกเสร็จแล้วครับ ก็มาใส่เลขตามภาพนะครับ สามห้าสามหนึ่งนะเลขตามภาพสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตั้ง ไอ ดี เรานะครับ ตั้งรหัสผ่านเรานะครับ จดจำรหัสผ่านเราไว้นะครับ จะได้เข้าครั้งต่อไปได้ได้เข้าอัตโนมัตินะครับ ก็ ฮะเมื่อเราสมัครเสร็จเราก็ จะเข้ามาอยู่หน้า หน้าเว็บเลยนะครับ
ในวันที่
ก็จะมีเจ้าที่นะครับ ติดต่อโทรศัพท์มาหาเรานะครับ บอกวิธีรายละเอียดการใช้งานนะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับนะครับ ท่านเพื่อนอยากเล่นหวยก็สมัครใต้ลิงก์ YouTube ได้นะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ จ่ายชัวร์จ่ายจริงนะครับ พบกันใหม่นะครับแต่ อี พี หน้านะครับ อี พี ที่แปดสิบสามครับ อี พี ที่แปดสิบสอง นี้ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำในวันนั้นคือของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงอแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลคือร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ อยากมีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทำไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ต้อง